อันนี้ไม้ไหนครับลุง
เป็นห้องไม้ข้าวหลามครับ
ไม้ข้าวหลามเลยเนาะ ผมรู้ว่าเป็นห้องไม้ป้างใช่เนาะ
อันเดียวกันนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไม้ป้างไม้ข้าวหลาม
ไม้ป้างเนาะ อันนี้สดๆเลย <laughs> เห็นชัดๆ ไม้โคตรบางเลย
ลุงให้มาได้สองอันเจ้าเดี๋ยวมา
ครับผมแวะเอาเลยครับ
ตังครับลุง
ครับ
ครับผม ได้มาแล้วครับข้าวหลาม โอ้ยหลุด เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะครับ ว่าอร่อยไหมนะฮะ ครับทุกคนครับเมื่อกี้ ไปตลาดนะฮะก็เห็นลุงขายข้าวหลามนะครับ คือสดๆเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าข้าวหลามที่เราซื้อเนี่ย จะเป็นข้าวหลามต้มข้าวหลามนึ่งไหมนะฮะก็คือว่าลุงเผา เผาให้เห็นกับตาเลยนะครับ แล้ว เอ่อกระบอกละสิบบาทเองนะฮะซึ่งถูกมากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้มีไส้อะไรไม่ไม่ได้ถามนะก็คือเห็นแล้วก็ ก็เลยแกะให้ดูนะฮะ ก็เลย ซื้อมาลองชิมดูนะฮะ ข้าวหลามมันไม้ที่เขาเอามาทำเนี่ยมันเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งมันมีชื่อเรียกนะครับ เรียกว่าไม้ป้างนะครับไม้ป้างนะฮะมันจะเป็นไม้ที่ผิวเขาจะบางมากๆนะครับ ก็คือเวลาเวลาสังเกตดูเวลาลุงปอกเนี่ยบางทีแค่แบบ นิดเดียวเองนะฮะก็คือมันก็จะทะลุเนื้อเลยนะฮะแต่ว่าข้อดีของไม้ป้างคือว่ามันมีเยื่อ มันมีเยื่อค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มันมันเลยเวลามาเผาข้าวหลามมันก็เลยจะมีเยื่อหุ้มเยอะนะครับ นะครับ แทบไม่รู้เลยว่าอันไหนหัวอันไหนหางนะครับ เดี๋ยวนะ ผมแกะให้ดู นะครับทุกคน สังเกตดูสิฮะ บางมากๆบางเฉียบเลยทุกคน นะครับบางมาก แล้วแล้วเยื่อมันนี่ติดข้าวไม่ติดมาเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ข้าวไม่ติดเลย เจ๋งมาก อืม เป็นเหมือนสูตรดั้งเดิมเลยครับ เรียกว่าข้าวหลามเปล่า เขาจะไม่ใส่กะทินะฮะ จะหอมเยื่อไม้มากนะครับ ไม่ได้กินรสชาติแบบนี้มานานเลยนะฮะ อร่อยครับทุกคน ชิมไหม นึกถึงพ่อนะครับนึกถึงที่บ้านสมัยก่อนเราเด็กๆพ่อจะเข้าไปในป่าแล้วก็ แบกไม้เนี่ยมา เป็นมัดเลยนะครับ ช่วงเดือนสามเดือนสี่ เขาจะมีสโลแกนเรียก เดือนสามเดือนสี่กินข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ โอเคนะครับ